ดี๋ยวพี่จะให้เขาพาพี่ลงถ้ำสกายลอร์ดเนาะ โอเคเราตามตูดนะเราตามตูดให้เขาเคลียร์ monster ให้เราก่อนนะฮะ อุ้ยเออนั่นแหละอย่าไปใกล้เขาครับตอนเขาถือมีด <laughs> ฟันเราทีเดียวนี่ขี้แตกพี่บอกเลย เขาฟันใครวะ อุ้ย อุ้ยกางเกงขาด
Face in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมดออนไลน์วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆมาลงถ้ำสกายลอร์ดในโหมดออนไลน์นั่นเอง แต่รู้ไหมคนข้างๆนี่ใคร <laughs> คนข้างๆนี่เขาคือโจรนะ <laughs> เขาไม่ใช่โจรนะก็เป็นนักฆ่านะครับคือเมื่อกลางวัน <laughs> เจ้าหญิงสีชมพูคนนี้เขาไปบุกฆ่าพวกสัตว์ที่บ้านพี่มานะครับ <laughs> ยังโหดร้ายนะฮะตอนนี้พี่ก็เลยแวะมาทักทายเขานะครับ <laughs> แม่นางสุดโหดคนนี้เลยนะครับ <laughs> นี่บอกเลยแต่ว่าเขาเป็นพันธมิตรที่ดีนะครับเพราะว่าเขายังละเว้นพี่ไว้เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะฆ่าพี่นี่พี่ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขานะแต่เขายังไม่ฆ่าพี่ว่ะ <laughs> พี่แวะมาทักทายเขานะฮะคือเผอิญว่ามาเจอบ้านเขานะครับ <laughs> ดูออกกำลังกายโชว์เราเฉย <laughs> โอเคครับน้องๆก็เดี๋ยวพี่จะให้เขานะครับพาไปลงถ้ำสกายลอร์ดเนาะก็ไปไปกันเลยฮะ โอเคครับไป คือดูจาก ประสบการณ์การเล่นของเขาเขาน่าจะแบบช่ำชองมากนะครับกับการเล่นเกมนี้เนาะเพราะเมื่อกี้สังเกตประตูบ้านของเขานะมีถึงสองชั้นเลยอือคือคนธรรมดานี้น่าจะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาทำได้นะประตูบ้านสองชั้นโคตรเอาเรื่องอะน้องคิดดู ธรรมดาซะที่ไหนนะเดี๋ยวพี่จะให้เขาพาพี่ลงถ้ำสกายลอร์ดเนาะ โอเคครับไปเดี๋ยวพี่จะให้เขานำนะลงถ้ำสกายลอร์ดโอเคแล้วก็ตามตูดไปเลยอันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าใช้อาการเดาภาษากายเอานะครับเออ คือเขานำไปนะฮะให้เขานำไปตัวเขาเล็ก <laughs> แต่ว่าเขามีของดีนะเขามีดาบแรงมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้เขานำไปก่อน โอเคเราตามตูดนะเราตามตูดให้เขาเคลียร์ monster ให้เราก่อนนะฮะ อุ้ยเออนั่นแหละอย่าไปใกล้เขาครับตอนเขาถือมีด <laughs> ฟันเราทีเดียวนี่ขี้แตกพี่บอกเลยคือเขาโหดนะฮะ ของเขานี่ไม่ต้องห่วงฮะของโคตรดีฮะเขามีดาบเราดาบยังไม่มีเลยมีขวาน <laughs> อือเป็นไงฮะคุยกันแบบภาษาใบ้นะฮะให้เขาแบบนำเราไปเนาะ เขาฟันใครวะ อุ้ย อุ้ยกางเกงขาด ฟันเราทีเดียวกางเกงขาดเลยบาย ซ่อมไม่ได้ด้วยหนาวแล้วกูทีนี้ จะหนาวตายแหละ จะหนาวตายแหละ ไป น้ำไป น้ำไปหน่อยไม่รุ่น ฟันทีเดียวเกือบตาย <laughs> โอ้ย คือไอ้พวกนำหน้านะครับ แต่พวก <laughs> เขาตั้งใจจะฟัน monster แน่เลยครับ แต่ฟันโดนพี่ฮะ บอกเลยว่า ทีเดียวกางเกงขาดอะ damage แรงไม่แรงก็ดูเอาครับ <laughs> ทีเดียวกางเกงแตกอะเออ คือบอกเลยว่าโคตรอันตรายนะ <laughs> อยู่ใกล้เขานานๆนี่มีตายครับพี่บอกเลย ของโคตรดีฮะ damage โคตรแรงฮะ อย่าไปใกล้ฮะ อย่าไปใกล้ <laughs> ออกห่างกัน โอ้โห กางเกงขาดเลย <laughs> โดนฟันทีเดียวกางเกงขาดกระจุยพี่บอกเลยโอ้ยจะโหดไปไหนครับนี่อ่ะ แต่ก็ดีนะครับ มีเขามาคุ้มกันนะพี่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ เพราะว่านะ พี่ไว้ใจเขานะครับ นกเขาเวลเท่าไหร่วะ นกเขาเวลยี่สิบเก้าเองอะ ยี่สิบเก้าครับ โอ้โห แต่ทำไมดูมันแลมันจะโหดจังวะ หรือว่ายี่สิบเก้าเองนะเนี่ย เลเวลยี่สิบเก้าแต่บอกเลยว่าแรงกว่านกพี่เยอะ <laughs> นกพี่นี่โอ้โหเวลตั้งเท่าไหร่เดี๋ยว ห้าสิบสองนะ แต่แรงสู้นกเขาไม่ได้นะ <laughs> นกเขาแรงกว่ามาก โอเคฮะ เราจะอาศัยให้เขาแบบ เป็นผู้คุ้มกันนะครับ <laughs> คอยช่วยเรานะ แต่บอกเลยช่วยซะกางเกงพี่ขาดเลย เกือบตาย โหดจัด โอเคหวังว่าการแลก artifact ของพี่รอบนี้จะได้เสื้อเกราะมานะครับ เพราะว่า ตอนนี้พี่มีทุกส่วนแล้วยกเว้นเสื้อเกราะนะครับ ขาดเสื้อเกราะอย่างเดียวเลย หวังว่าเราจะได้นะครับ เสื้อเกราะนะ อาจจะหายากหน่อยนะ ฮึบมาลุ้นกันนะครับ หนึ่งสองสามขวายได้เสื้อเกราะจะแดน ได้หมวกอ่ะ โอ้โหได้เสื้อ ว้าว ของดีด้วยน้อง เท่านี้พี่ก็มีครบเซตแล้วนะครับ มีเสื้อกางเกงรองเท้านะครับ เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าครบแล้ว ครบเซตแล้วนะครับ เอาละถ้ายังไงเราก็อ่าไปล่ำลาเพื่อนเราสักหน่อยนะครับ บ้านเขาอยู่ข้างล่างนะ ไปกันเลย ฟูโอเคฮะ บ้านเขาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไป ทักทายเขาก่อน โอเค ฟึบ เดี๋ยวเรียกเขาก่อน ขอบคุณเขาก่อนขอบคุณเขาก่อน ขอบคุณยังไงดี อ้าวพิมพ์ไม่ได้เฉย พิมพ์ไม่ได้อ่ะ โอเคไม่เป็นไร ก็ภาษากายนี่แหละบ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับเขานะครับ <laughs> แบบสภาพนี้เลย ถ่ายรูปกับเขาสักหนึ่งรูปนะ โอเค เพื่อนบ้านของเรานะฮะก็เดี๋ยวเราจะเอารูปไปนะครับ นี่ ขออีกรูปได้ไหม บุกมือบุกมือขอบุกมืออีกรูป เออ โอเค พันธมิตรของเรานะครับ โอเคเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วครับ <laughs> โอเคฮะ เราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> โอเคครับกลับบ้านเราได้ฮะเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วครับจากพันธมิตรของเรานะในโหมด พี วี พี นะจงสร้างมิตรไว้นะครับอย่าสร้างศัตรูโอเคครับอะไรที่แล้วไปก็แล้วไปนะฮะ <laughs> ถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะ เข้าไปฆ่า <laughs> สัตว์เลี้ยงของพี่ตายยกลังเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพื่อนย่อมไม่โกรธเพื่อนนะครับ โอเคฮะบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับน้องๆในโหมด พี วี พี มีอะไรให้ ให้สำรวจแล้วก็ให้เล่นอีกมากมายเลยนะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกแน่นอนก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ